สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ Summer Summer มาแล้วจ้า สภาพอากาศวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็มีแต่แดดอีกแล้วอ่ะ ดวงวันนี้ไม่ค่อยจะดีเลยนะ วันนี้ก็คือเหมือนกับว่าสปิริตเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางให้ชีวิตเรามันยากขึ้นนะคะ รายการ Living Off the Land Summer is here เวลานี้เป็นเวลาฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีพืชพันธุ์ใหม่ๆให้เรามาลองกันนะ ยกตัวอย่างนะคะ ฮอป ต้นฮอป ต้นฮอปเนี่ย เป็นพืชไม้เถานะคะ มันจะใช้เวลาช่วงหนึ่งในการเจริญเติบโต เมื่อมันเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นมันจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกวันเลยนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ โชคดีล่ะพวก โย่ ฮ่า ถึงเวลากำจัด นี่ กำจัด กำจัด อย่าไปเสียดาย มันผ่านไปแล้วนะคะ โย่ เดี๋ยววันนี้เราว่าเราจะจัดสวนใหม่นะคะ ในแบบของเราเองนะ แต่ก่อนอื่นขอ ขอเก็บของก่อนแล้วกันนะ ของอะไรที่ เออ เออ โยนโยนไป เอาละ ไปหาเจ้าเหมียวก่อน สวัสดีจ้า นี่แน่ สบายดีไหมเมื่อไหร่ถ้ำนี้มันจะให้ผลงานสักทีก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ทำไมมันหน้าตาแปลกๆอ่ะ มันสีสันน่าสนใจมากเลยอ่ะ เนี่ย หรือว่าอันนี้มันคือมันจะมีเมล็ดด้วยหรอ เออไหนลองนะคะ ถ้าเป็นอันนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้ล่ะ อันนี้มีเมล็ดอ่ะ เออ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราใช้เคียวตัดอีพวกนี้แล้วกัน ไอพวกเนี้ย เย้ ได้เมล็ดฟรีนะคะ เรา เราทำอย่างนั้นแล้วกันนะ เราอยากได้ ของฟรีมีประโยชน์ อืม ไฟเบอร์เยอะมาก วันนี้วันจันทร์นะคะ ว้าว เต็มไปหมดเลย วันจันทร์แรกแบบนี้เราควรจะต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์จากร้านคุณปีแอร์นะคะ โถอ้อมสกไกลเลยอะ โอเค ก็เดี๋ยวเราถางย่งถางหญ้านิดหน่อยแล้วเราก็ต้องริ่งไปร้านคุณปีแอร์ก่อนเลยนะ นี่ตรงนี้ก็มีแฮะ เมื่อไหร่ไอ้นั่นจะมาสักทีอ่ะ ไอ้น้ำยาง เราอยากจะได้เอาไปทำ บีเฮาส์นะคะ ยังไม่มาเลย น้ำยางยังไม่ออกสักทีนะ โอเค โยนฮะ โยน โยนทุกอย่าง โยนทิ้งไป ตอนนี้เรามีเงินอยู่ หนึ่งพันสามสิบ นะ ไปเลย ไม่รู้วันนี้จะมีต้นไม้อะไรให้ซื้อบ้างนะคะ โย่ คุณการ์ด หูเขามีการตกแต่งแบบ แบบของฤดูกาลนี้ด้วยนะเนี่ย ดูสดใสมากเลย ขอแวะไปหาคุณหมอหน่อย สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มันโอเคมากเลยนะ ที่ว่าจะได้รับแสงแดดนะคะ แต่ว่าระวังอย่าให้ผิวไหม้นะ อืม โอเค ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ให้สุขภาพดีอยู่เสมอนะ ขอบคุณค่ะ ถ้ามีของดองจะเอามาให้นะคะคุณหมอ ตอนนี้กำลังหมัก หมักอยู่เลย เดี๋ยววันเกิดน้องแจ๊ด วันพฤหัสนะคะ อยู่ เข้าไปซื้อของก่อน คุณมานี่ สวัสดีค่ะ ฉันรักพวกสัตว์มากๆเลยนะ เอ่อ คุณฟอร์เทล การดูแลพวกเขาด้วยความรักความเมตตา เราก็จะสามารถเป็นเพื่อนกันได้ ฉันมั่นใจอย่างนั้นนะนะ อืม หนูก็ชอบนะคะ Summer is here ตอนนี้เป็นฤดูร้อนแล้วนะ มันก็ยังไม่ได้เป็นฤดูกาลที่ฉันชอบจริงๆหรอก อ่า เธอชอบฤดูหน้าใช่ไหมล่ะ สภาพอากาศเป็นอะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับกำลังจมอยู่ในซุป จมอยู่ในซุป อาจจะแบบร้อนเหงื่อแตกหรือเปล่าคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ ฉันมีเมล็ด เมล็ดของฤดูร้อนด้วยนะ มันจะดีมากถ้าเกิดคุณลองซื้อไปนะครับ โย่ ถึงเวลาซื้อแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เวลาของปีแอร์ ต้องการอะไรไหม โอ้ เขามีของมาขายด้วยนะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดรู้สึกว่า อย่างอันนี้เขาจะขายราคาบวกเพิ่มนิดหน่อยนะ รู้สึกว่าเราจะเคยขายอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสอง บาทปะ แปลว่าเขาบวกเพิ่มไม่เท่าไหร่นะคะ ไม่แพงนะ ก็ถ้าต้องการเราก็ค่อยมาซื้อได้ ใช่แล้ว เราจะซื้อทุกอย่างนะคะ ตั้งใจไว้ว่าอย่างนั้น เรามาดูกันที่เมล็ดพันธุ์อันแรกก่อน เมล็ดพันธุ์เมลอนนะคะ เมลอนอันนี้ใช้เวลาในการปลูก สิบสอง วันในการโต เมล็ด แปดสิบ บาท อืม อันเนี้ยเราได้มาจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ เราดังนั้นเราจะไม่ซื้อนะ ต่อไปเมล็ดมะเขือเทศนะ โตได้ในฤดูร้อน แล้วก็ใช้ สิบเอ็ด วันในการโตนะคะ เมื่อมันโตแล้วก็จะสามารถผลิตผลผลิตต่อไปได้ด้วยหลังจากครั้งแรกนะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวนะ ซื้อไปอย่างละต้นก่อนละกัน บลูเบอร์รี่ซีดนะคะ อันนี้ใช้เวลา สิบสาม วันแล้วก็จะโตอีกเรื่อยๆนะ pepper ต้นพริกเหรอ ห้า วันในการโตนะคะ ซื้ออีก อันนี้เมล็ดข้าวสาลีใช้เวลา สี่ วันในการโต อ่า ทั้งใน summer ก็คือฤดูร้อนแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วง ดังนั้น อันนี้ก็ ก็เอาไปก่อนนะคะ แต่ว่าเราคงปลูกไม่เยอะนะ แรดดิชใช้เวลา หก วัน อ่ะ เอาไป ดอกป๊อปปี้ เจ็ด วัน เป็นดอกไม้สีแดงนะคะ แล้วก็ sprinkle seed ใช้เวลา แปด วันนะคะ อ่า เป็น tropical flower อืม นี่ต้นโฮปนะคะ ที่ทีวีเขาแนะนำก็คือ ใช้เวลา สิบเอ็ด วันในการโต แต่หลังจากนั้นก็จะออกผลผลิตทุกวัน สินะ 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 อันนี้น่าซื้อมาก เมล็ดข้าวโพดนะคะ ใช้เวลา สิบสี่ วัน ใช้เวลานานมาก แต่ว่าปลูกได้ทั้ง Summer แล้วก็ Fall นะคะ ฤดูใบไม้ร่วงด้วย มีเงินเหลืออีกนิดหน่อยหลังจากซื้อทีละต้น แล้วก็จะซื้อต้นที่ใช้เวลานานๆ ละกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเรามีเงินเพิ่ม เราก็จะมาเอาไปปลูกอีกนะ อืม บลูเบอร์รี่เหรอ แล้วเหลืออีกร้อยหนึ่งน่ะ เอาอะไรดีอะ บลูเบอร์รี่ แต่ hop มันได้ทุกวันเลยนะคะ เราเอาต้น hop ละกัน แล้วก็เหลืออีกสี่สิบ เอาเป็น นี่ละกันต้นพริกนะ โอเค ซื้อจนหมด หมดบอแบเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้ ในวันพุธร้านปิดนะ อ่า รู้แล้วค่ะ อืม ถ้าคุณอย่าลืมคิดดูให้ดีล่ะ ถ้าเกิดคุณจำเป็นต้องการอะไรนะนะ ได้ค่ะได้ ลีอา ฮัลโหล สวัสดี คุณสามารถพูดได้ว่า Summer มันมีกลิ่นที่หอมหวานของ อ่า เขาเรียกว่าอะไร น้ำดอกไม้นะคะ ที่ลอยอยู่ในอากาศนะ Nectar Nectar อารมณ์เหมือนเกส น้ำเกสรดอกไม้อะไรอย่างงี้ปะ อืม ฟังดูหอมหวานจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็ขอเดินสำรวจ รู้สึกว่า Summer คุณหมอจะเปลี่ยนที่เดินมาอยู่ที่นี่นะคะ อืม ดีเมเทียสกำลังใช้ความคิด โอ้ ขอโทษด้วย ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งน่ะ อ่า มีพืชมากมายให้ฉันศึกษาตอนนี้อะนะ จริงค่ะ จริงจริงจริง ฤดูนี้เป็นฤดูที่มีอะไรให้ทำเยอะมากเลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องวางแผนให้ดีนะ ว่าจะทำอะไรนะ อ่า ตังหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ ก็มีเท่าไหร่ก็ใช้ไปก่อนละกันนะ อยู่ เอาละ เรามาถึงเวลาทำฟาร์มแล้วนะคะ เราว่าเราจะ เราจะทำแปลเป็นตัวอักษรนะทุกคน <laughs> ให้เราจะเป็นยังไงบ้าง เรามาลอง เรามาลองแปลตัวอักษรกันดีกว่า เดี๋ยวนะ เออ เราต้องเริ่มจาก ตรงนี้แล้วกันนะ เออ นี่คือตัว นี่คือตัว ตัว ตัว F <laughs> อะไรจะน้องเหมียว ตัว F เดี๋ยวเราจะแต่งฟาร์มเรานะคะ นี่ เหมือนไหม <laughs> เหมือนไม่เหมือนไม่รู้อ่ะ มันจะได้คำครบไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เรา เราควรจะ แหม่ เดี๋ยวนะ เราควรจะเว้น เว้นช่องไฟซะหน่อยนะคะ อย่างนี้ปะ อืม เดี๋ยวนะ เราทำเป็น เป็นอย่างนี้แล้วกันนะคะ เต็มอะ ที่มันเต็มอะ เออ แล้วเราก็ เดี๋ยวนะ เราโยน โยนเมล็ดก่อนนะคะ โยนเมล็ด โอเค แล้วเราก็ เอ้า เปล่านะ เราไม่ได้ อืม อย่างนี้ไหม เราแบบแปลเป็นตัวอักษรนะคะ สนองความต้องการของตัวเองมากๆเลย นี่ เก๋ๆป่ะ นี่คือเก๋มากเลยนะเนี่ย คือเราก็เน้นสวยงามกับเขาบ้างนะคะ เฮ้ย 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 ได้แล้ว ได้แล้วนะคะทุกคน โอ้ my god ในที่สุด อันแรกก็มาถึงนะคะ งั้นเดี๋ยวนะ ในเมื่อเราได้แล้วนะคะ เราจะเอาไปติดต้นอื่นบ้างนะ ติดต้นนี้แล้วกันนะ ดีไหม คือมัน มันได้แล้วนะทุกคน โอ้ ดีใจมากเลย เอาล่ะ ต่อไปตัวอักษร ต่อไปเราจะทำเป็น อันนี้แล้วกันนะคะ ตัว T โอเค แล้วก็ ตัว E เย้ เน้น เน้นสวยงามนะคะทุกคน <laughs> นี่แต่ง นี่ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ แล้ว แล้ว เดี๋ยวนะ แล้วตัว L อะ แล้วตัว L เราล่ะ <laughs> ไอ้ไม่ได้อะ ตัว L ไม่พออะทุกคน FORTELL เอาไม่นะ แต่ก็ ไม่ ไม่เป็นไรมั้ง ทำไงดีอะ FORTELL อะ อ่า ถ้าเกิดว่าเรา โอ้ไม่ไม่ สงสัย FORTELL เราจะขาดตัว L ไปตัวหนึ่งแฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ โถเอ้ย ทำไมเรามาปลูกตรงนี้เนี่ย ไม่นะ เกือบจะสวยแล้วเชียร์ <sighs> ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ ได้ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นละนะ เดี๋ยวเราเอาไว้ตรง ตรงนี้พอไหมนะ ได้ ได้ไหมอะ เราลองไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ อย่างอื่นยังไม่ ไม่สนใจนะ แล้วก็ อย่างนี้แล้วกัน นี่เป็นการตกแต่งสไตล์ เนื่องจากเรามี เราเหยาะปุ๋ยก่อนนะคะ เหยาะให้หมดก่อน เย้ แม่ สวยงาม เอ้ย ทำไมหมดแค่นี้อ่ะ เออ งั้นเราจะ เราไล่ระดับก่อนดีกว่า เอาล่ะ เราจะเริ่มจาก ต้น อันนี้เราหยอดตรงนี้แล้วกันนะคะ ต้น Ancient Seed นะ แล้วก็เราจะประกบด้วยต้นกาแฟนะคะ นี่สองอัน เมื่อกี้มันต้นกาแฟไม่ใช่หรอ แต่ทำไมมันโรยออกมา <laughs> แล้วมันกลายเป็นอันนี้เนี่ย แล้วก็ตามด้วยต้น ต้นข้าวโพด อืม ต้นข้าวโพดอยู่ตรง ตัวนี้แล้วตัวเอฟแล้วกันนะคะ เย่ แล้วก็ บลูเบอร์รี่เหรอ บลูเบอร์รี่เราให้มันอยู่ตรง ตรงนี้ แล้วก็ star fruit อะไรเนี่ย นี่มันมั่วไปหมดเลยนะเนี่ย <laughs> มั่วมาก โอเค ไม่เป็นไร ไหนๆเราก็โรยๆไปแล้วกันนะคะ แล้วก็ ดอกไม้ นี่ไว้ตรงนี้ เราวางแผนไว้ว่าเราจะ อืม อีกต้นหนึ่งเราเอาไปปลูกไกลๆดีกว่าแฮะ เดี๋ยวนะ ขอเดิน เดินมาไกลๆก่อน อีกต้นหนึ่งเรา เราว่าจะให้มาเก็บน้ำผึ้งไกลๆนะคะ อืม เดี๋ยวนะ ขอรดน้ำต้นไม้ก่อนละกันนะ ก่อนอื่นก็รดน้ำ เดี๋ยวเราจะต้องทำช่องเก้าช่องไว้ปลูกเมลอนด้วยนะคะ เฮ้ยวันนี้จะทันไหมเนี่ย ทำช่องเก้าช่องเนี่ย อืม ต้นพริกเหรอ น้ำหมดพอดีเลย รู้สึกว่าจะทำเก้าช่องไม่พอนะคะ งั้น งั้นเราก็ งั้นเราก็ยังไม่ทำแล้วกันนะ เดี๋ยวเราค่อยปลูก ต้นอื่นละกันนะคะ เย่ อันนี้ก็โรยเมล็ดทั่วไปก่อน เฮ้ย ไปนอน โอเค นอนก่อนนะ คืนแรกผ่านไปนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันที่หนึ่งเราก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ Fortell บ๊ายบาย